ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะ เนิ่นนาน อุ้ยเมื่อวานลืม login เหรอ วาย ลืมอีกแล้ว วายวายสวัสดีฟันฝนตกค่ะ <laughs> วันนี้บ้านใครฝนตกบ้างเอ่ย เขาว่ากันว่าวันนี้เป็นวันที่ วันที่กลางวันยาวนานที่สุดนะคะ ก็ยาวอยู่นะ ขนาดทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งหรือเปล่าวะ ไม่ใช่หกโมงดิ ประมาณหกโมงแล้วยังไม่ไอ้นั่นเลยไอ้นี่ยังไม่ได้เข้ามาเต้นเลย ประมาณหกโมงนี่ยังไม่มืดเลยนะคะ ฟ้ายังสว่างอยู่ แต่ตอนนี้มืดแล้ว นี่คือโค้ดนะคะ เดี๋ยวมาใส่โค้ดกันก่อน เอ่อ มีตั๋ว คูปองสิ มีคูปอง แล้วก็เพชรแดงไข่ที่เข้ามาใหม่ แล้วก็มีสุ่มลัคกี้ อืม ปี ปีที่แล้วอะ อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วมีสองโค้ดนะคะ ลืม ลืมขออภัย ฉันขอโทษจริงๆ เดี๋ยววันนี้มาดูกันดีกว่าว่าเขาเพิ่มอะไรกันขึ้นมานะคะ Active ยังเหมือนเดิม เปลี่ยนชุดหรือยังนะ เฮ้ย อันนี้ฉันไม่เคยเห็น อันนี้เปลี่ยนยันหิมะ น่าจะเป็นเกล็ดหิมะมากกว่า แล้วก็มี เขาเอิ้นอย่างวะ ที่ไขลาน แล้วก็มีชุด แฟชั่นเข้ามาใหม่ รู้สึกว่าจะมีชุดเข้ามาในไอเทมมอลด้วย เดี๋ยวไปดูกัน โอ้ยยะ เฮ้ย ทรงผมสวยอะ สีผมสวยนะเนี่ย โอ้ยชุด ชุดเธอ อย่างเท่เลยอะครับ ฉันชอบ detail ดีดี ใครเป็นคนออกแบบเนี่ย ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหม จำกัดการซื้อ อ่ะ ชิบ ชิบ ชิบครับ ชิบ ชิบ เนี่ย เหลือเสร็จอีกหนึ่ง ไว้ค่อยมาซื้อแล้วกัน ไอ้ยะ ได้เวลาปาร์ตี้แล้ว <laughs> ชุดแม่งน่าปาร์ตี้มากเลยอ่ะ ใส่ชุดนี้ไปปาร์ตี้คือแบบว่าคนมองทั้งงาน บอกเลยว่าเด่นจะจะ มันจะเด่นมากเลยนะ แล้วรองเท้าก็อย่างเข้ากันเลยอ่ะ login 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 ไอ้ยา ชุด เจ๋งเป้ง ตุ้งตุ้งตุ้งถุงสุดคุ้ม เพชรนะคะ แล้วก็ อันนี้มันโบนัสน้ำพุนี่หว่า เพชรแล้วก็ไข่ โบนัสน้ำพุมีกรอบโปรไฟล์ ภาพปก ปกหรือเปล่า เออ ใช่ แล้วก็รองเท้า แล้วก็โบนัสไข่นะคะ อุ้ยทำไมชุดแลดูน่ารักฟุ้งฟิ้งจังอะ โรดิตรามาเชียว จำกัดเวลาหมดไปแล้ว ปิดประมงเชิฟอุ้ยอะไรอะไรมา มันคือ ตั้งไว้บนหัวเลยจ้า เข็มทิศบอกเวลาไม่ใช่ละ ฉันสำเร็จอะไรมาเอ่ย น้ำพุเข้ามาใหม่หรือเปล่านะ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า นีออน นี่น้ำพุเก่า ตุ้งติ้งตุ้ง เสียงนี่คือเสียงเครื่องซักผ้าฉันเองนะคะ ฝนตกนะคะ แต่ฉันก็ยังซักผ้าอยู่ <laughs> ไม่ได้ขยันนะ แต่ไม่มีชุดใส่แล้ว <laughs> นี่คือน้ำพุใหม่นะคะ เราก็ไม่ต้องสนใจก็ได้นะ <laughs> เฮ้ยน่ารักอะเธอ ขอดูยานหน่อยได้ไหม อยู่ในแคปซูลซะด้วย เอาว่ะ แคปซูลว่ะ ไอ อยากได้อ่ะ ชุดลำลองก็น่ารัก ดูสิ แบบเป็นแบบ ตาโตโตอ่ะเธอ ตาโตโต เอ้ย ทำอะไรอ่ะ <laughs> จวดหมาแล้วหนึ่ง จวดน้องหมาแล้วหนึ่ง อ่ะ ขอส่งนิดนึง ได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ ไม่ได้หรอก ขอเกลือ เอาเกลือไปอีก เอาไปอีกหนึ่ง ไปอีก อย่าได้หยุด เออ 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 ยอมที่ไหนล่ะ <laughs> ยอมที่ไหนล่ะ เคยยอมได้ไหมล่ะ อ่า แล้วก็อีหยังอีกว่า น้ำพุ แล้วก็เป็นไข่ ไอเทมไข่ใช่ไหม ไปดูกันดีกว่า นี่ไง โอ้ บัลลังก์ราชินี ราชินี นี่ เออ บัลลังก์ต่างทองอ่ะ เข้าใจบ่ แล้วมีเศษละอองทองแบบว่าไหล บอกเลยว่าร่ำรวยเงินทอง ราชินีอียิปต์จ้ะ นี่บัลลังก์ขึ้นมาแล้ว ชวิง โว้ย มียันด้วยอ่ะเธอ มันเอฟเฟกต์มียันด้วย เอาว่ะ อย่างชอบเลย เหมือนราชินีอียิปต์ตรา อาบู อาบู อะ อนุ อนุบิส อนุบิสสิ เออ อ๋อ อนุบิส อ๋อ นี่ แล้วเป็นสัญลักษณ์อันนี้ด้วย เขาเรียกอะไรนะ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ตาช่างเหรอ ตาช่างของเรา ชาวละ ใช่ <laughs> ชาวราศีธนู เออ ไม่ใช่ดิ ราศีตุล เออ เดือนสิบ ราศีฉัน ไม่นะ ใช่หรือเปล่าวะ สัญลักษณ์ของความเที่ยงธรรม คาถาฟาโรห์ ชุดลำลอง ฟ้าร้องจนสะเทือนไปหมดแล้ว แล้วก็เกลือที่เหลือก็จะเป็นรองเท้าแล้วก็เกลือใช่ไหม ใช่ แล้วถ้าเป็นแบบว่าผู้ชายอ่ะ ผู้ชายจะเท่แค่ไหน อย่าบอกว่าแก้ผ้า <laughs> ไม่ใช่แก้ผ้า เขาเรียกว่าชุดผู้ชายจะเป็นประมาณนี้ อ่ะ เรียกคาถาฟาโรห์มาแล้วหนึ่ง อ๋อเรียก เรียกบัลลังก์ขึ้นมาได้ด้วย เออ มันเอฟเฟกต์มัน เออ อยู่นะ เออ ก็ได้แหละเนาะ ชุดลำลองอ่ะ เพลงไอ้นั่นมาทุกคน เพลงไอ้นั่นอะ ของ Katy Perry อะปะวะ ฉันเรียกชื่อเขาถูกไหม อันนี้อันเดิมนะคะ อันนี้ฉันไม่รู้จะจำไม่ได้แล้วฉันได้อะไรมาบ้าง จำไม่ได้อะ ซื้อไม่ได้ด้วยฉันบั๊ก กดไม่ได้แม่ เอากดไม่ได้ด้วย เอาแล้วบั๊กครับทุกคน จบละ ออกมาใหม่แล้วเข้าใหม่ ออกแล้วเข้าใหม่ดูแล้วซื้อดูถึงจะได้ สุดยอดไปเลย ใช้ เออ ได้เกลือ ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไร เพราะว่าเราชินแล้วยังไงล่ะ อ่า มาเปิดกล่องกันดีกว่า อันนี้ไม่เกี่ยว เดี๋ยวเปิดกล่องนี้ก่อน ได้มา ของไข่ของฟาโรห์ ปุ้ย ใครบอกไม่เกลือจะตบให้ ตบเหม่ง ตบเหม่ง ใครบอกไม่เกลือจะตบเหม่ง สวิง ได้ ได้คูปองมาคืนด้วย อันนี้เปิดมาเราซื้อไปสอง มันก็ได้เท่าเดิมเปล่าวะ รอบนี้ได้เท่าเดิมอะไรวะเนี่ย ฉันดวงไม่มีหรือยังไง เฮ้ย รอบต่อไปต้องได้แล้ว ชวิง เราเพชรไปทำอะไรวะ จำไม่ได้อะ ไอเทม กล่อง สิบ เท่าเดิมค่ะ เท่าเดิมค่ะทุกท่าน ไม่ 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 ฮ่า ท้อ <laughs> แล้วก็หมดแล้วปะ หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวไปสุ่มลัคกี้สองใบที่เขาให้มาก่อนหน้านี้ เราก็เสร็จ เราก็จะเสร็จสิ้นความเกลือของเรานะคะ เรียบร้อยฮะ ส่วนเพลงใหม่นั้นมาตั้งแต่รอบที่แล้วนะคะ เอ่อ เดี๋ยวกิจกรรมรู้สึกว่าน้ำพุ โบนัสน้ำพุเราสุ่มไป ยี่สิบ ครั้ง สุ่มไปอีก สามสิบ ครั้งเราก็จะได้ปอบโปนะคะ ต้องพยายามแล้วล่ะ <laughs> เธอต้องพยายามแล้วล่ะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะ นอกจาก อ้าว โธ่ ฉันเพิ่งสุ่มไปเมื่อกี้ โธ่ ชีวิต อ้าว จู่ๆก็มาเชย อะไรครับเนี่ย <laughs> สุ่มแบบ เอิ่ม อืมเออ เราได้เฉย อะไรคะเนี่ย แสดงว่าดวงก็ยังมีอยู่แหละ แต่มันก็ฟุกไม่ฟุกอะเนาะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ดวง ไม่ใช่อะไรอื่น แล้วแต่ดวง ส่วน stream อีดูน่านะคะ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะต้อง stream วันไหน เพราะว่าช่วงนี้ฉันติด อาร์ โอ วี นะฉันติด อาร์ โอ วี หนักมากนะ ฉันเข้าแต่ อาร์ โอ วี เฮ้ย ไอ้นี่มาใหม่นี่หว่า เลิฟพาร์ท มาแต่รอบที่แล้วปะเนี่ย เพิ่งมาหรือเปล่า เพิ่งมาเลยเนาะ เอามาดูเลิฟพาร์ทก็ด้วย เรามาเช็คเลิฟพาร์ทแล้วดีกว่า ฉันแบบว่าเก็บ rank ก็เหมือนไม่ได้เก็บอะ อาร์ โอ วี อะ <laughs> มันไม่เคยจะจริงจังไง <laughs> เออ ใครเห็นฉันอ่อนก็เชิญไปเล่นได้นะคะ บางที แต่บางทีก็จะติดตี้นิดนึง แต่บางทีก็จะแบบว่านะ อันนี้คือ เฮ้ย มีชุด มีทรงผมลูกชายด้วย ชุดลูกชายต้องอยู่ข้างล่างแน่เลย เชื่อฉันไหม ใช่ นี่คือเซตข้างล่าง อุ๊ย สวยอ่ะ ชุดช่วยจังเลยอ่ะเธอ เซ็กซี่เบาๆ อันนี้คือปีกเหรอ ปีกผ้าคลุม ริบบิ้นโบส มีทรงผมลูกสาวด้วย ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์ แต่ก็ได้อยู่ อ่ะ เบิร์ดแล้ว เบิร์ดคัก หมดแล้วนะคะ ตามนี้เลย มีอะไรอีกบ่ มีอะไรอีกไหมอะ ไม่ค่อยเข้ามาเลยอะ มันหมดแล้วนะ เอ๊ะ แต่ชุดที่เราได้มาเมื่อกี้ไง อืม คูปองได้เจ็ดพันแล้วเธอ ฉันจะสะสมไปเรื่อย มันไม่เข้ากันแล้วนะ พอใส่ชุดนี้แล้วนะ เธอควรจะเปลี่ยนชุดแล้วนะ เออ ดูทรงพงทรงผม เออ อันนี้มันแจ่มเว้ย เอาอันนี้แหละ แต่ปีกปลานี่ควรเอาออกนะ เอาจริงๆ แล้วก็รองเท้าใช่ไหม เอาเป็นแมวนางเสือดาว จัดไป เอ๊ะ เดี๋ยวมันมี นี่คือ ไม่รู้ มันมีอันนึงนะ ที่แบบว่ามันแบบออกแนวไว้นั่นหน่อยอะ อันนี้ปะ ฉันชอบใส่รองเท้าส้นสูง เพราะนั้นจะจะใส่ส้นสูง รองเท้าอะไรสักอย่างมันต้องมีส้นขึ้นมานิดนึงอะ ไม่มีไม่ได้จะจะขาด <laughs> ไม่มีไม่ได้จะจะขาดเลยนะ แล้วทำไมฉันไม่ใส่แหวน ชีวิตขาดแหวนไม่ได้นะ ต้องใส่ ใช้นิ้วกลาง แหวนฉันชอบใส่นิ้วกลาง เราจะไม่ใส่นิ้วอื่นนอกจากนิ้วกลางนะคะ เอ๊ะ อยู่ไหนนะ อืม เนี่ย เออ นี่ไง อันนี้หรือเปล่า เออ ใช่ อันนี้แหละที่เขาให้ไอโค้ด เออ โค้ดที่รอบที่แล้วที่ไม่ได้บอก ฉันขอโทษ ฉันลืม ฉันลืม ฉันขอโทษได้ไหมล่ะ ใครที่เข้ามา ใคร ใครที่ไม่ได้ก็ขออภัยนะ <laughs> ประดับหัว ประดับหัว เดี๋ยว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 ฉันต้องเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนปีก ใช่แล้ว ฉันต้องเปลี่ยนปีก เปลี่ยนปีกเป็นอย่างอื่นที่แบบว่ามันไอ้นั่นกว่านี้ ใส่นี่ไหม ตุ๊กตา ตุ๊กตุ่น เออ ใส่ตุ๊กตาไปแล้วแหละ ดีแล้ว เห็นทรงผมนี้นึกถึงไวโอว่ะ ได้ไหม ได้แหละเนาะ เออ มันได้แหละ ฉันว่า ฉันว่ามันได้ โอเคนะคะ ตามนี้เลยสำหรับการอัปเดตมารอบนี้ก็เอาโค้ดไปใส่ก็ลองเปิดกันดูนะ เผื่อได้ เผื่อได้นะคะ แล้วก็หมดแล้ว สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว ขอบคุณคนที่ติดตามและรับชมนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อย อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เดี๋ยวเป็นหวัดมันไม่คุ้มเอา บ๊ายบาย